มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับกล่องนี้เลยนะครับ เป็น Dragonball ภาคเด็กนะครับ เอาละครับทุกคนสองและสามครับ ว้าว ว้าว สวยครับสวยครับทุกคน ว้าว ทุกคน อ๋อ เป็นโปสเตอร์ ว้าว แผ่นใหญ่เลย มาครับทุกคนนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับกับแพ็คที่หนึ่งนะครับของ Dragonball นะครับ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับในรอบ สามสิบ ปีนะครับทุกคนที่ผมได้ทำการลุ้นสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ มาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ถ้ามาแบบนี้คือเป็นเป็นใบธรรมเฮ้ย ทุกคน จะบอกเป็นใบธรรมดาแต่ใบนี้มันมีดาวอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นใบพิเศษนะครับ เอาละดูไงดี โอ้ อ้าว อ้าวทุกคน นี่คือใบพิเศษปะเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูเบอร์นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นใบธรรมดา เอาละ ธรรมดาเหรอเนี่ย อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมไม่เคยจับเลยนะครับ อ่ะ งั้นดูด้านหลังนะครับ มันจะเป็นใบพิเศษหรือเปล่า อ้าว พิเศษทุกคน เป็นดาว เป็นดาว อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะเป็นใบใหญ่ครับ เพราะมันมีแบบแบบเป็นดาวแล้วก็แบบแบบนี้ อ๋อ อันนี้คือใบธรรมดาครับทุกคน นี่ใบธรรมดาครับ เป็น เป็นด้านหลังสีเหลืองนะครับ นี่ อ๋อ โอเคครับ อันนี้เทนชินฮังแน่เลยนะครับ อ๋อ โอเค ทุกคน เป็น อันนี้คือใบธรรมดานะครับ นี่โงกุลนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราคงต้องมาเรียงเลขกันนะครับ เก้าเจ็ด นะครับ สิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบสอง อ๋อ โอเค แสดงว่าในหนึ่ง ในหนึ่งซองนี้น่าจะมีใบธรรมดากับใบวิบวับแน่เลยนะครับ อันนี้คือซองที่หนึ่งนะครับ นี่ มาครั้งแรกก็เจอเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูซองที่สองครับ ดูซิว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ อ๋อ โอเค มี มี มีทุกแพ็คนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าไม่เคยนะครับ อุ๊ย นี่ ดราก้อนบอลนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมวางนี้ก่อนนะครับ ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดานะครับ ธรรมดา ธรรมดา และนี่ อ๋อ จะเป็นวิบวับแบบนี้ แต่ยังไม่ ไม่พิเศษเท่าไหร่มั้งครับ เพราะว่าจะมีเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ที่มันพิเศษจริงๆนะครับ โอเค อันนี้เป็นดาวนะครับ เป็นวิบวับนะ อันนี้หายอ่ะ โอ้ย ไดคัตมาขาดนะครับทุกคน มังกรด้วยอะทุกคน ดูดิ โอ้ย ผมเสร็จเลย ไปดูซองที่สามนะครับ ได้มังกรแล้วก็ดันขาดด้วยอ่ะ นี่ท่านผู้เฒ่าเต่านะครับ นี่ธรรมดา ธรรมดา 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 ธรรมดาและโอ้ผู้เฒ่าเตา วิบวับครับ วิบวับนี่โอ้โหได้ได้คู่กันด้วย ยี่สิบหก ยี่สิบเก้าโอเค แล้วก็อันนี้อ้าว เอา ใช่ไหมเนี่ยใบพิเศษป่ะครับทุกคน เอาแล้วครับได้ใบพิเศษแล้วครับหนึ่งใบนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกอะไรนะ ริบบอนเหรอ red ribbon ป่ะครับผมจำไม่ได้น่าจะใช่นะ โอเคพิเศษแล้วครับหนึ่งใบอ่าต่อไปเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ สามใช่ไหมต่อไปสี่นะครับ สี่นะครับผมจะดูเลขข้างหน้าดีไหมเนี่ยอ่าดูข้างหน้าไปด้วยนะครับธรรมดาธรรมดา ธรรมดานะครับไม่เคยรีวิวแบบนี้ก็จะ งงๆอยู่อ่ายาจิโรเบ้นะครับมีคนบอกชอบอยากได้นะครับธรรมดานี่เป็นใบพิเศษนะครับ เป็นเป็นดาวนะครับเป็นดาว เป็นดาวนะครับโอเค มาต่อเลยนะครับห้าครับ เมมผมจะเต็มก่อนไหมนะห้านะครับ ธรรมดานะครับอ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับพลิกธรรมดา ธรรมดาเอ้า อู้พิเศษครับ เอ้า ทำไมเป็นพิเศษแบบนี้ล่ะ อ๋อ โอเค งั้นแยกไว้ก่อนนะ นี่ธรรมดานะครับ ธรรมดา ธรรมดาอุ๊ยขอขออภัยด้วยครับที่ ที่ตรงนี้เร็วไป อันนี้วิบวับนะครับอ๋อเป็นแบบนี้เองวิบวับนะครับ เป็นวิบวับอ๋อ อาจจะเป็นอาจจะต้องมีเล่มที่เป็นเลเซอร์กับกับธรรมดานะครับ โอเคพอจะเข้าใจละ อันนี้เป็นธรรมดานะครับ ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาอุ้ยเก้า เสียดาย ธรรมดานะครับ ธรรมดาครับแล้วก็โงกุน นะครับ นี่ แล้วก็ใบนี้นะครับ โอเคต่อไปเลยน่าจะหกไหมเนี่ย หกนะครับอุ้ยใบที่หนึ่ง โอ้แต่ใบที่หนึ่งเป็นใบธรรมดาน่าเสียดายนะ พวกนี้เทพเจ้ามังกรน่ะ ใบที่สิบด้วยอ่ะอุ้ยโงกุล ธรรมดานะครับ ธรรมดา ธรรมดานะครับ ธรรมดาครับ ธรรมดาครับยาจิโรเบ้แล้วก็ใบนี้พิเศษ ไม่ใช่พิเศษเดี๋ยวเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเลเซอร์นะครับโอเคนะครับเลเซอร์สามสองไปต่อไปเลยนะครับน่าจะเป็นเจ็ดแล้วนะครับ เอาแล้ว เมมจะพอไหมนะเอามาถึงก็ใบวิบวับเลยนะครับ วิบวับเลยนะครับวิบวับเลยนะครับ วิบวับอ๋อโอเค อันนี้ธรรมดา ธรรมดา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 หมดเลยนะครับขอไปอย่างไวเลยนะครับสำหรับ อี พี แรกนะครับ เพราะว่าเหลืออีกหลายกล่องเลยนะครับธรรมดานี่เทพเจ้ามังกรด้วยอ่ะธรรมดาว่ายับอ่ะทุกคน เสียดายอ่ะยับอ่ะ มียับด้วย อันนี้ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดานะครับ และนี่ อู้ อ๋อ เอ้า ใบซ้ำ มีใบซ้ำด้วยแบบนี้นะครับ ซ้ำกันด้วยนะครับ อ่ะ โอเค วิบวับ ต่อไปเจ็ดเลยครับ อ่ะ มาถึงก็วิบวับเลยนะครับ หนึ่งแปดแปด วิบวับครับ วิบวับครับ อันนี้ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา อันนี้ อันนี้ซ้อนสองใบนะครับ ธรรมดา ธรรมดา และธรรมดา งุ้ย เทพเจ้ามังกรด้วย มาแล้ว อันนี้เอาละ เดี๋ยวบอกเมื่อกี้สิบไปแล้วนะ โอเค อันนี้สิบเอ็ดนะครับ ผมน่าจะนับผิดครับ โอ้ย เทพเจ้ามังกรมาอีกแล้ว เจ็ดเนี่ย ธรรมดา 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 นะครับ ธรรมดา และนี่ ท่านอาจารย์ปู่นะครับ ของโงกุลนั่นเองนะครับ วิบวับ และสุดท้ายครับ สุดท้ายมา อุ้ย เลขห้า จะได้ธรรมดา แต่ว่าก็ได้ ได้สติ๊กเกอร์แบบ แบบเล่มเต็มอยู่นะครับ น่าจะใกล้ละ เพราะว่าเทพเจ้ามังกรมาเยอะมาก อันนี้เป็นใบวิบวับ ก็คือเป็นเลเซอร์นั่นเองนะครับ เลเซอร์ละ ห้าสิบแปด นะครับ โอเคนะครับ สำหรับแพ็คแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไงดีล่ะ เดี๋ยวการติดเราไว้ค่อยไปดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ขอเป็นเปิดแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ลุ้นการเปิดแล้วติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับ ใน อี พี ต่อไปในกล่องถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ